สวัสดีครับ มาพบกับทีเด็ดตลอดดักนะครับ วันนี้เจอกันวันอังคารที่ สิบสี่ กันยายนนะครับฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ของฤดูกาลนี้มาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ฟอร์มในรอบคัดเลือกได้ดี นะครับ ต้องยิงถึงสองประตู ทำได้เพียงแค่เฉือนชนะมีสูงครับหรืออาจจะหลุดเสมอก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าประมาทมาโม่ชุดนี้นะครับเชียร์มาโม่ไปดีกว่าอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นทาง บาร์เซโลนานะครับที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับบาร์เซโลนาเป็นทีมพลังหนุ่มครับฟุตบอล ของโรนัลด์คูมันครับเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะพอสมควรส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับยังอาศัยความเก่านะครับตัวประสบการณ์อย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อะไรพวกนี้แต่ว่า ทางยูเลียนนาเกลสมันที่ทางฟุตบอลเนี่ยก็เพิ่มไอเดียใหม่ๆเข้าไปนะครับดูแล้วเกมนี้ไม่ง่ายนะครับที่บาเยิร์นมิวนิกจะบุกไปเอาชนะ ทางบาร์เซโลนานะครับเพราะว่าบาร์เซโลนาเองเนี่ยอาวุธลับอาวุธหลักของพวกเขาก็ยังมีอยู่นะครับดูแล้วบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะไม่แพ้นะครับแม้ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของประสบการณ์จะเป็นรองและถ้าจะมีทีมชนะเชียร์บาร์เซโลนาดีกว่าครับมีความจัดจ้านจี๊ดจ๊าดอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แถมให้หนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เป็นเกมของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับทีมจ่าฝูงเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับดาร์บี้เคาน์ตี้ของเวย์นรูนี่อยู่ประมาณอันดับสิบหกนะครับผลงานไม่ไหวครับยังเอาแน่นอนไม่ได้แล้วต้องบอกว่ารูนี่เนี่ย เหนื่อยครับฤดูกาลนี้ในการที่จะเข็นดาร์บี้นะครับ ไม่ไม่มีเงินเสริมทัพนะครับต้องยืมตัวบ้างอะไรบ้างนะครับต้องบอกขุมกำลังเนี่ยมันมันแย่กว่าอยู่แล้วแล้วก็ประสบการณ์นะครับในการทีมของรูนี่ก็ถือว่าน้อยมากๆครับเชียร์เวสต์บรอมวิชไปได้เลยนะครับน่าจะเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไปได้นะครับนั่นคือที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับมีเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชียร์บาร์เซโลนาเชียร์เชลซีเชียร์มัลโม่นะครับ แล้วก็นั่นคือใน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเชียร์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนใน เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็มีทั้งหมด ห้า คู่นะครับที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเชียร์ฟุตบอลกันมีความสุขนะครับวันนี้สวัสดีครับ